สวัสดีครับก็มีลูกค้าทักเข้ามานะว่า ออฟไลน์นะฮะอ่าใช้งานได้กี่ภาษานะตัวนี้ออฟไลน์มีอยู่ สิบหก ภาษาแล้วนะฮะผม test ให้เรียบร้อยนะอ่าออฟไลน์มันดียังไงนะคือดีตรงที่ว่าเราไม่มีเน็ตนะฮะก็สามารถใช้งานได้นะฮะหมายถึงว่าอยู่บนเครื่องบินเอยไปเที่ยวทะเลนะฮะนั่งเรือไปกลางทะเลเลยภูเขาเอยฮะหรือว่าไป อ่าต่างประเทศที่แบบว่าอยู่เขตชนบทนะฮะไม่มีอินเทอร์เน็ตก็สามารถใช้งานได้เลยคุยกับคนต่างประเทศได้เลยนะมีภาษาอะไรบ้างนะลูกค้าถามเข้ามาโอเคเดี๋ยวมาลอง ให้ดูว่ามีอะไรบ้างมีเกาหลีฮะจีนกลางญี่ปุ่นไต้หวันไทยเนเธอร์แลนด์โปรตุเกสนะฝรั่งเศสเยอรมันนะฮะรัสเซียสเปนอังกฤษนะฮะอาหรับซาอุดิอาระเบียนะฮะ อิตาลีนะฮะอินโดนีเซียแล้วก็ฮินดีนะฮะอ่าแล้วก็ถ้าเราเชื่อมเน็ตนะฮะก็ มาที่โหมดออนไลน์นะฮะโหมดนี้นะฮะก็สามารถใช้งานได้อีกหนึ่งร้อยสิบภาษาทั่วโลกนะครอบคลุมสองร้อยประเทศทั่วโลกเลยนะฮะเนี่ยฮะพร้อมใช้งานนะฮะของแท้ต้องแอด wisoodkrub นะฮะไม่ใช้เน็ตก็ใช้สามารถใช้งานได้เครื่องแปลภาษาอัจฉริยะนะฮะ สามารถใช้งานได้เลยแบบนี้นะฮะมีหลายฟังก์ชันนะฮะก็เดี๋ยวจะค่อยๆรีวิวให้ดูทีละฟังก์ชันนะครับวันนี้ก็มา test ให้ดูนะฮะลองไม่ใช้เน็ตดูสักหนึ่งภาษานะก็ผมปิด Wi-Fi นะปิด Wi-Fi อ่าไม่ต้องไม่ต้องมีเน็ตนะฮะก็ไปที่ออฟไลน์เลยนะฮะ อ่าสมมติว่าลองภาษาอังกฤษอเมริกานะลูกค้าจะไปเที่ยวอเมริกานะ ก็อีกฝั่งหนึ่งก็เลือกเป็นภาษาไทยนะไทยอเมริกานะ อ่าปุ่มสีฟ้าเมื่อกี้เราเลือกเป็นภาษาไทยนะแล้วก็ฝั่งสีแดงคืออังกฤษอเมริกานะเราลอง test ดูหน่อยนะฮะ สวัสดีครับวันนี้ที่กรุงเทพอากาศดีมากๆครับ
Hello, today in Bangkok, the weather is very good.
โอเค thank you
โอเค ขอบคุณ
อ่าก็แบบนี้นะฮะก็คือ อยากเที่ยวประเทศไหนที่ต้องใช้เน็ตก็คือสามารถคลิกแล้วก็เลือกได้เลยนะฮะอ่าสมมติว่าเราไปเที่ยวฝรั่งเศสอย่างเงี้ยนะฮะ ก็แค่นี้เองนะฮะ พรุ่งนี้ผมจะเดินทางไปฝรั่งเศสนะครับโดยเครื่องบินนะฮะถึงที่ โน่นประมาณสักสองทุ่มนะครับ
Demain je vais voyager en France. Par l'avion, il est environ deux heures.
โอเคครับผมครับสามารถใช้งานได้แบบนี้นะฮะสามารถใช้งานได้ง่ายแบบนี้เลยนะฮะแอดวิสุทธ์นะของแท้นะฮะต้องรุ่นนี้เลยนะครับผมขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ